สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ Oaker ก็จะพูดคุยข่าวสารในกรรมการวอลเลย์บอลนะครับและแน่นอนครับวันนี้ Oaker จะมาวิเคราะห์นะครับถึงบทบาทของนุกนิกณัฐนิชานะครับว่าจะมีบทบาทอย่างไรกันบ้างใน VNL ครั้งนี้นะครับรวมถึงนะครับการเล่นทีมชาติในปีนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยูฟ่าครับจะมีบทบาทอย่างไรกันบ้างเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ Oaker วิเคราะห์ 2 คนนี้เป็นหลักนะครับแล้วเดี๋ยว Oaker เนี่ยก็จะพยายามวิเคราะห์ไปทุกๆคนนะครับจนกว่าจะถึงการแข่งขัน VNL ไปเรื่อยๆนะช่วงนี้กันก่อนนะครับและเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะครับ VNL ก็ใกล้จะเดินทางเข้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ลงแข่งนัดแรกเจอกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ 16 นะครับและแน่นอนครับเมื่อวานนี้ได้มีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยรายชื่อเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับจะมีรายชื่อที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเซอร์ไพรส์ขึ้นมานะครับนั่นก็คือทางด้านของยูฟ่านั่นเองนะครับซึ่งเข้ามาในตำแหน่งหัวเสานะครับแทนทางด้านของหนูเพียวนะครับที่ยังไม่สมบูรณ์ดีรวมถึงทางด้านนะครับของนุกนิกณัฐนิชาใจแสนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมือเซตที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนุกนิกได้รับอาการบาดเจ็บครับเพื่อนๆทำให้ไม่ได้มีโอกาสลงเล่นในนามทีมชาติไทยนะครับเพราะฉะนั้นครับปีนี้โอ๊คเชื่อว่าสภาพร่างกายนะครับประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้สุกงอมเต็มที่ครับเราจะได้เห็นนุกนิกลงเล่นอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงยูฟ่าด้วยเรามาวิเคราะห์กันสักนิดนึงครับว่าบทบาทของทั้งสองคนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไล่เรียงกันไปทีละคนก็แล้วกันเนาะเริ่มกันที่นุกนิกกันก่อนเลยครับในมุมมองของโอ๊กนะครับบทบาทของนุกนิกในปีนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นการ support กัปตันผู้พรพันธ์เกิดปราดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าพรพันธ์เนี่ยยังไงก็คงยืนเป็นมือเซตมือหนึ่งอยู่แล้วส่วนนุกนิกเนี่ยก็จะลงมาเปลี่ยนเกมนะครับอาจจะเป็นช่วงท้ายๆเซตหรือไม่ก็อาจจะลงมาในช่วงกลางๆเซตในบางจังหวะในบางกลยุทธ์นะครับในมุมมองของโอ๊กนะครับเพราะว่าพูดกันตรงๆถ้าจะให้กัปตันผู้เนี่ยรับหน้าที่คนเดียวนะครับในเกมที่ต้องเจอกับแคนาดาในเกมที่ต้องเจอกับอเมริกาเซอร์เบียที่ผู้เล่นของเขานะครับสูงกว่าเราเนี่ยโอ๊กว่าเป็นการใช้พลังงานที่ค่อนข้างจะหนักมากๆและเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของกัปตันผู้มากๆนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่านุกนิกเนี่ยแหละครับจะเป็นคนสลับกันลงเล่นกับกัปตันผู้นะครับอาจจะแบบว่าไม่ได้คนละเซตแบบเพื่อนๆแต่ว่าเซตนึงเนี่ยสลับกันลงเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนะครับไม่ให้ร่างกายของทั้งสองคนเนี่ยล้าจนเกินไปนะครับเพราะว่าอุ๊กมองว่านุกนิกเองนะครับก็เข้าใจระบบวิธีการเล่นอยู่เยอะพอสมควรครับเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่านุกนิกเนี่ยจะได้รับอาการบาดเจ็บแต่ก็เข้าออกทีมชาติไทยอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กมองว่านุกนิกเองนะครับเขาก็น่าจะรู้ระบบในการเล่นของทีมชาติไทยด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือจุดเด่นของนุกนิกเนี่ยเป็นจุดเด่นในเรื่องของการรับบอลนะครับการเล่นบอลขุดเนี่ยทำได้ดีมากๆโอ๊กเชื่อว่าตรงนี้จะช่วยทีมชาติไทยได้เยอะมากๆนะครับใน VNL นะครับโอ๊กมองว่าทั้ง3สนามเนี่ยก็น่าจะเป็นนุกนิก กับพรพันธ์เกิดปาดเนี่ยนะครับที่ได้เล่นทั้ง3สนามเลยนะครับในมุมมองของโอ๊กนะในรอบแรกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดมีผู้เล่นบาดเจ็บซึ่งไม่อยากให้เกิดนะอันนี้เรามองถึงเกิดมีผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะดันยูฟ่าขึ้นมาเล่นเป็นมือเซตด้วยอีกคนก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าไม่มีใครเจ็บเป็นดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าบทบาทของนุกนิกในปีนี้จะมีความสำคัญกับทีมชาติไทยอย่างมากครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นมือเซตตัวหลักแต่ว่าลงมา rotation มีบทบาทสำคัญอย่างแน่นอนนะครับรอดูกันได้เลยนะครับว่านุกนิกจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่านุกนิกเองนะครับตอนที่เล่นเยาวชนอะไรแบบนี้คือนุกนิกเนี่ยก็เล่นมากับบิ๋มนะครับเล่นมากับบีมนะครับก็คือเข้าขารู้ใจกันอยู่แล้วโอ๊กมองว่าตรงเนี้ยเล่นด้วยกันได้อยู่แล้วสบายๆนะครับส่วนบทบาทของทางยูฟ่าครับอันนี้เราต้องแบ่งเป็น2 part นะครับ part แรกนั่นก็คือในเรื่องของสนามแรกนะครับยูฟ่าถูกจับมาเป็นตำแหน่งหัวเสานะครับแน่นอนว่าแทนเพียวอัชราพรคงยศเนาะในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยโอ๊กมองว่าน่าจะหมุนกันได้หลายคนเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ใช่ยูฟ่าขึ้นไปเล่นเพียงคนเดียวนะครับอาจจะมีโมเมขยับมาเล่นหัวเสาช่วยอาจจะมีบีมขยับขึ้นมาเล่นหัวเสาช่วยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับแต่ว่าตัวยืนหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มแล้วก็ทางด้านของน้องสองวิภาวีนะครับบทบาทของยูฟ่าครับในสนามแรกโอ๊กมองว่าก็น่าจะมีบ้างนะโอกาสที่ลงไปเสิร์ฟโอกาสที่ลงไปเล่นในช่วงท้ายๆเซตบ้างนะครับโอ๊กมองว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับถ้าเราจะเจาะลึกในรายละเอียดเนี่ยเกมที่ยูฟ่ามีโอกาสจะได้ลงเล่นมากที่สุดในมุมมองของโอ๊กนะครับน่าจะเป็นเกมที่เจอกับเกาหลีใต้โอ๊กมองว่าทีมชาติไทยเราน่าจะชนะเกาหลีใต้ได้ง่ายที่สุดแล้วกันนะครับมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแหละแต่ถ้าเทียบกันในเรื่องของศักยภาพเนี่ยโอ๊กว่าทีมชาติไทยยังดูดีกว่าเกาหลีใต้ในระดับหนึ่งนะณตอนนี้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าโอกาสของยูฟ่าเนี่ยน่าจะมีโอกาสในเกมที่เจอกับเกาหลีใต้นะครับส่วนในการที่จะลงมาเล่นเป็นหัวเสาเนี่ยโอ๊กมองว่าก็อาจจะมีในเกมอื่นๆบ้างนะครับลงมาท้ายเซตบ้างลงมาท้ายเกมบ้างลงมาปิดเกมลงมาเล่นเพื่อให้น้องหาประสบการณ์นะครับเพราะว่ายูฟ่าเองเนี่ยเอาจริงๆก็โด่งดังมากับตำแหน่งหัวเสานะครับแต่พอน้องเจ็บไปเนี่ยก็อาจจะผันตัวมาเป็นมือเซตอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่โอ๊กเชื่อว่ามีของครับ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเลือกยูฟ่ามามีของอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยวเรารอดูกันว่าผลงานของยูฟ่าจะเป็นอย่างไรนะครับใน VNL เนาะและแน่นอนครับใน VNL เนี่ยโอกาสอาจจะได้รับไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นรายการแข่งขันที่ค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็มีตั๋วโอลิมปิกเนี่ยครับเพื่อนๆให้แย่งชิงกันนะครับความเข้มข้นของเกมเนี่ยมันมีสูงมากๆนะครับแต่โอกาสของทั้งนุกนิกและยูฟ่าเนี่ยโอ๊กมองว่าโอกาสที่เด่นชัดจริงๆนะครับน่าจะเป็นรายการ CV League ครับเพื่อนๆนะครับที่เราแข่งกับชาติในอาเซียนกันเองอะไรอย่างเงี้ยเวียดนามอินโดฟิลิปปินส์อะไรแบบเนี้ยโอ๊กเชื่อว่า ในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับบรรดาดาวรุ่งหลายๆคนนะครับน่าจะได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงกันเยอะพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของยูฟ่านุกนิกเองนะครับรวมถึงน้องเฟิร์นเนี่ยก็อาจจะกลับมาติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับในซีวีลีกก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับอย่าง middle block ก็น้องไก่วิมลรัตน์ว่าก็น่าจะได้รับบทบาทหน้าที่สำคัญในซีวีลีกนะครับเพราะฉะนั้นอุ๊กมองว่าโอกาสนะครับของนุกนิกยูฟ่าและดาวรุ่งคนอื่นเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นในซีวีลีกมากกว่านะครับส่วน VNL เนี่ยก็อาจจะสอดแทรกเข้าไปช่วยกันบ้างนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นอะไรที่เข้มข้นมากๆนะครับใน VNL เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้รับบทบาทตัวจริงขนาดนั้นนะแต่โอ๊คเชื่อว่าก็เป็นส่วน support ของทีมที่ก็ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ของโอ๊คครับสำหรับบทบาทความสำคัญของทั้งนุกนิกและยูฟ่านะครับใน VNL 2024 และรายการ CV League ในปี 2024 นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในมุมมองของแฟนกีฬานะครับพูดคุยกันได้ทุกเรื่องสบายๆกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเนาะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๊กได้นะครับสำหรับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีข่าวสารอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ